เรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหลายปีแล้ว เรื่องทั้งหมดคือเรื่องจริง จริงๆแล้วเราเป็นคนที่ประสบปัญหาเรื่องผีเรื่องวิญญาณบ่อยครั้ง เรียกได้ว่าเป็นคนที่มีสัมผัส แต่ไม่ได้เห็นได้ด้วยตา แต่สามารถรับรู้ได้ สมัยก่อนที่เรายังไม่ซื้อคอนโด เรากับเพื่อนก็ชอบเช่าห้องอยู่ และมีอยู่ครั้งหนึ่ง เพื่อนของเราได้มาจากต่างจังหวัด และต้องการเช่าห้องอยู่แถวๆอนุสาวรีย์ แต่เราไม่มั่นใจว่าตอนนั้นไปได้ห้องอยู่ตรงย่านไหน แต่ก็ไม่ไกลจากอนุสาวรีย์มากนัก เลยพาเพื่อนไปเดินหาห้องพักแถวๆนั้น และเรื่องก็เกิดขึ้นวันนั้น หลังจากที่เราเดินหาหอพักกันจนเกือบจะทุ่มหนึ่ง และย่านที่เราเดินก็เป็นย่านค้าขาย ขายของกันเต็มไปหมดในตอนกลางคืน เรากับเพื่อนก็เดินไปเจอหอพักแห่งหนึ่ง ซึ่งอยู่ในแหล่งชุมชนที่เขาค้าขายกัน ก็บอกเพื่อนว่าลองเข้าไปดูที่หอนี้ดีไหม ซึ่งที่จริงก็หามาแล้วเกือบทั้งวัน แต่ว่าไหนๆก็เดินผ่านแล้ว ก็เลยขออนุญาตเข้าไปดู มีผู้หญิงที่เฝ้าตึกอยู่คนหนึ่ง เธอกำลังนั่งดูทีวีอยู่ข้างล่างตึก พี่คะ พี่คะ รบกวนสอบถามหน่อยค่ะ ที่นี่มีห้องว่างไหมคะตอนนี้ เราถามพี่ผู้หญิงที่นั่งเฝ้าอยู่ตรงนั้น ก็มีอยู่นะ อยู่ชั้น3 น้องลองเดินขึ้นไปดูกับเพื่อนเองเลย จากนั้นพี่เขาก็ยื่นกุญแจให้ เรากับเพื่อนก็เดินขึ้นไปดูเอง ห้องนั้นถ้าจำไม่ผิด รู้สึกว่าจะตรงกับบันไดทางเดินขึ้น พอขึ้นไปปุ๊บก็เจอประตูเลย พอไขประตูเข้าไปข้างในห้อง ก็ต้องชะงักอย่างแรง ลมค่ะ มีลมเย็นๆมากระทบที่หน้าเรากับเพื่อน มันเย็นยะเยือกเลยทีเดียว จากนั้นก็มีเสียงชักโครกกดลงต้อนรับเราสองคนที่เปิดประตูเข้ามา เราสองคนสะดุ้งและตกใจกันทั้งคู่ เพื่อนเราหน้าซีดเลย ส่วนเราขนลุก แต่เราเป็นคนที่ปากแข็ง แบบกลัว แต่ไม่อยากให้เพื่อนกลัว เลยทำใจกล้า บอกเพื่อนว่าเสียงชักโครก เสียงชักโครกกดเองได้ไง ประตูห้องน้ำก็เปิดไว้ และเราทั้งคู่ก็ไม่ได้ปิดประตูห้องด้วย เพราะเริ่มรู้สึกกลัว เราเลยบอกว่า แป๊บนะ ขอเข้าไปดูที่ชักโครกก่อน ทำใจกล้า รีบเดินเข้าไปในห้องน้ำ ทั้งๆที่ในใจนั้นกลัวมาก แต่ที่น่าแปลกก็คือ ในห้องน้ำดูปกติมาก ไม่มีร่องรอยให้เห็นเลยว่า มีใครกดน้ำ หรือมีใครอยู่ในห้องน้ำ จะมีก็แต่เสียงห้องข้างๆ หรือห้องคนที่อยู่ชั้นบน กดก็ไม่น่าใช่ เพราะมันไม่น่าจะได้ยินชัด เหมือนมีคนกดน้ำอยู่ในห้องเรา เราเลยเดินออกมาหาเพื่อนที่ยืนรออยู่ที่หน้าประตู แล้วก็บอกว่าไม่มีอะไร ไม่อยากให้เธอกลัว แล้วก็เริ่มสำรวจกันในห้องว่าเป็นยังไง ในห้องมีเตียงเหล็กสีดำ และบานเกล็ดเป็นเหล็กดัดสีดำ ห้องดูทะมึนน่ากลัวมาก แต่ที่มันน่าแปลก ก็คือบานเกล็ดไม่ได้เปิดกว้างไว้ แต่เปิดเพียงแค่นิดเดียว ทำไมจึงมีลมแรงเข้ามาตีหน้าเรา ตอนที่เราเข้ามาในห้อง อีกทั้งขณะที่สำรวจอยู่ในห้อง อุณหภูมิในห้องก็เย็นเยือกมาก จากที่มองสำรวจดูแล้ว เราเริ่มรู้สึกว่าห้องนี้มันน่ากลัวมาก เหมือนมีวิญญาณสิงอยู่ แต่ก็แกล้งแหย่เพื่อนว่า ห้องนี้ก็ดีนะ อยู่ใกล้อนุสาวรีย์ ทั้งที่จริงในใจก็รู้อยู่ ว่าไม่ควรอยู่ห้องนี้เลย แต่เพื่อนเราเป็นผู้หญิงที่ค่อนข้างกลัว ดูออกเลยว่าเธอกลัวมาก เธอบอกว่า เฮ้ยไม่เอาอ่ะ เขากลัว เราก็เลยบอกว่า โอเค งั้นเราออกไปกันเถอะ หลังจากที่ออกมาแล้ว เรากับเพื่อนก็สงสัยกันมากว่า ในห้องนี้มันมีอะไร มันเป็นความรู้สึกที่สงสัยและอยากรู้ ก็เลยตกลงกันว่าจะไปเคาะถามห้องข้างๆ และลองสอบถามดู ก็อาจจะดูเสียมารยาท แต่ตอนนั้นคิดได้แค่ว่าอยากรู้ ก็จึงลองไปเคาะถามดู มีชายหญิงคู่หนึ่งออกมา และถามว่ามีอะไรเหรอคะ เราจึงถามว่า ขอโทษนะคะ พอดีจะมาเช่าห้อง ไม่ทราบว่าในห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า แล้วเราก็ชี้ไปที่ห้องข้างๆ ผู้หญิงคนนั้นก็บอกว่า ห้องนี้มีคนอยู่นะ เราก็เลยตอบไปว่าไม่มีนะคะ พอดีจะมาเช่า พี่คนที่ดูแลตึกให้กุญแจให้ขึ้นมาดูค่ะ แต่ผู้หญิงก็บอกว่า เขาได้ยินเสียงคนสีซอดนตรีไทย ตรงหน้าต่างบานเกล็ดทุกวันเลย รู้สึกว่าเขามานั่งตรงหน้าต่างและสีซอเมื่อวานก็ได้ยิน แต่พวกเขาไม่เคยเห็นหรอกนะคะ เพียงแต่ว่าห้องมันติดกันหน้าต่างมันใกล้ๆกัน เขาก็เลยได้ยินเสียงดนตรีไทยที่ลอดเข้ามาทุกวัน จากนั้นฝ่ายชายก็ตอบมาว่า ได้ยินเสียงจากห้องข้างๆทุกวันนะครับ มีเสียงกุกกักกุกกัก เหมือนมีคนอยู่ในห้องตลอดก็เลยไม่เคยเอะใจว่าห้องนี้จะไม่มีคนอยู่นะ เรากับเพื่อนก็ขนลุกเลย แล้วก็ได้เล่าสิ่งที่เราเจอเมื่อครู่ให้พี่เขาฟัง สรุปข้างห้องก็เพิ่งรู้ว่าไม่มีคนอยู่ แต่เขาได้ยินเสียงทุกวัน แล้วก็ไม่สามารถหาคำตอบได้ว่าเรื่องนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร จากนั้น เรากับเพื่อนก็ลงเอากุญแจไปคืนพี่ข้างล่างตึก พี่เขามองหน้าเราเหมือนจะสังเกตหรืออยากจะถามอะไรเราสักอย่าง แต่พี่เขาก็ไม่ได้พูดอะไร เราก็คืนกุญแจไปโดยที่ไม่ถามอะไรต่อ จากนั้นเราก็รีบเดินออกจากหอนี้ไปเลย เพราะคิดว่าเขาคงไม่ยอมบอกอะไรเราแน่ๆ เพราะถ้าห้องนี้ไม่มีอะไร พี่เขาก็น่าจะเป็นคนพาเราเดินไปดูตั้งแต่แรกแล้วแต่นี่ไม่ยอมพามาแถมยังปล่อยให้เราไปดูกันเอง เรื่องราวก็เป็นประมาณนี้ค่ะ หลายๆคนก็คงเชื่อว่า ผีหรือวิญญาณมีอยู่จริงแต่เราแต่ละคนจะสามารถสัมผัสมันได้มากหรือน้อยแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับประสบการณ์ของแต่ละคนนะคะ